2025 Presented by พ i s u Life ร์บายจ่วมบทให้กับนักแสดงที่คุณชื่นชอบในสาขา Princess of Girls Love รางวัลนักแสดงนำเกิร์สเลิฟคร่าวเสน่ห์จีหนึ่งเบกกี้รีเบคก้าจีสองบีมายจิรัชยาจีสามฟิล์มรัชานันจีสี่ฟรีนสโรชาจีห้าจูนนันนิรินจีหกลิงลิงคอง G7 ลูกหมีปัญญัียพัท G8 น้ำตาลทิพนารี G9 ออมกอนพัท G10 สนยาสรันพัท ja, นักแสดงนำคนไหนที่คุณคิดว่าพราวเสน่ห์ที่สุดร่วมบทผ่านทางเว็บไซต์ w h y e n t e r t a i n e r s o m m c o t n e t w o a d และแอปพลิเคชัน E-MOS ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง22กันยายน255